สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเดินอีกแล้วค่ะ แกะสลักค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ วันนี้พามาเดินป่าอีกแล้วค่ะ ตามมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เรามาดูป้ายอันใหญ่อันนี้ค่ะ นี่ เป็นสวนใหญ่มากเลยค่ะ แต่เรามาเดินกันนะคะ
With 5 million trees.
Yes, a lot of tree ด้วยเนี่ย
That's
ตามมาค่ะเพื่อนๆ Have you been here before? No.
No.
โอ้ครั้งแรกที่มานะคะ ครั้งแรกที่มา เดินค่ะ
Like I say, I want to be on the other side of them trees. But how far, I don't know.
Alright, no more mind. We just keep walking and we might see something different. ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ คุณลุงก็ยังไม่เคยมาเนี่ยครั้งแรกค่ะ พามาเดินป่านะคะ เก็บบรรยากาศป่าๆมาฝากค่ะ ถ้าเจอเห็ดก็จะเก็บนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าเห็ดค่ะ We go that way ไหมทางนี้ไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ ออกมาข้างนอกได้ยินเสียงนกก็สดชื่นแล้วค่ะเพื่อนๆ
Not while you're walking.
Yes, no. เห็นต้นไม้ไหมคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เดี๋ยวให้ชมให้ทั่วๆนะคะ How far from our home, darling?
50 minutes.
25 miles something?
Mm-hmm.
ประมาณ 25 ไมล์ค่ะ จากบ้านเจ๊ไก่นะคะ 25 ไมล์ค่ะ เป็นสวนใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศร่มรื่นค่ะ สวรรค์ของคนอังกฤษนะคะ โอ้เพื่อนๆเห็นไหมคะโน่นนะเขาย่างบาร์บีคิวกันค่ะ
Maybe you have to respect people's privacy as well as everything else. Maybe they don't want
Yeah,
photographing.
I know. Hello. Hello, Steve. Hello.
Come on, make your legs work.
Yes, okay. มาเดินต่อกันเลยนะคะ คุณลุงเดินนำหน้าเลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ25 องศานะคะ อังกฤษนะคะ โอ้โทษดีนะคะเพื่อนๆเดินแล้วสั่น เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูภาพแกะสลักนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ภาพแกะสลักเป็นคนขี่จักรยานนะคะ แกะตั้งแต่พ.ศ.เท่าไหร่คะ 1970 ถึงพ.ศ. 15 ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยนะคะเขาแกะสลักไว้เป็นเก้าอี้ค่ะ ด้านข้างก็จะมี ดอกไม้อีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยไหมคะ สองข้างนะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็จะมีดอกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ สีม่วงสีขาวค่ะ มาเดินต่อกันเลยค่ะ คุณลุงหายไปไหนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆกว้างมากเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะเพื่อนๆจ๋า ถ่ายให้ดูรอบวงเลยนะคะ เห็นไหมคะ ร่มรื่นค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ เดินต่อ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ